สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับรายการสินหลังเกม วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมชิงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกกัน เป็นเกมที่ทีมอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับทีมไบรตัน ก็ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนในเกมนี้ ทีมอาร์เซนอลก็ต้องโทษตัวเอง โดนใบแดงเหลือ สิบ คน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกับใบแดงใบนี้ แต่ก่อนอื่นผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวแรกกันก่อน อาร์เซนอลทีมเจ้าบ้านมาในแผน สี่ สาม สาม ดาบิดรายาเฝ้าเสา เบนไวท์และจูเลียนทิมเบอร์เป็นแบ็คขวาซ้าย มาการเย็กกับซาลิบ้าเป็นคู่เซนเตอร์ โอเดกา ปาเต และดีแคนไรท์เป็นสามมิดฟิลด์ ทรอสซา ฮาแว็ก ซาก้าเป็นสามตัวรุก เกมนี้ทีมปืนใหญ่เปลี่ยนแค่ตัวเดียว เปลี่ยนทรอสซาลงมาแทนมาติเนรีที่ได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมที่แล้ว ส่วนทีมนกนางนวลไบรตันมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แวบรุกเกนได้ลงเฝ้าเสาแทนที่เจสันสตีนที่ได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมที่แล้ว แต่ในเกมนี้เจสันสตีนก็มีชื่อเป็นตัวสำรอง โจเอลเวลแมนและฮินเชวูดเป็นแบ็คขวาซ้าย ฟานเฮคเคอร์กับลูอิสดังเป็นเซนเตอร์คู่กลาง เจมินเนอร์และคาร์ลอสบาเลบาเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง มิโตมะ เปโดร และมินเทเป็นมิดฟิลด์สามตัวรุก แดนนี่เวลเบกเป็นหน้าเป้า รูปเกมในช่วง สองถึงสาม นาทีแรกจะสูสีกัน ไบรตันจะใช้วิธีเพรสสูง ส่วนทีมเจ้าบ้านจะใช้วิธีขึ้นเกมบุกทางด้านขวา โดยใช้ซาก้ากับโอเดกาดผลัดกันโจมตีที่แบ็กซ้ายของไบรตัน ซึ่งก็ได้ผลพอสมควร ทำให้เกมไบรตันเป๋ไปเป๋มาได้สักพักหนึ่งเลย แต่ตรงส่วนนี้ต้องขอชมผู้เล่นของทีมไบรตันด้วย ที่พวกเขานิ่ง ไม่ลก ไม่หล่น ไปตามเกมของทีมปืนใหญ่ พวกเขาค่อยๆแกะเพรสของทีมเจ้าบ้าน ซึ่งการแกะเพรสเป็นจุดเด่นของทีมไบรตันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ สิบ นาที ทีมอาร์เซนอลคงเห็นว่าพวกเขาไล่เพรสผู้เล่นไบรตันไม่จน พวกเขาจึงถอยลงมาครองเกมตรงกลางแทน ทำให้ผู้เล่นไบรตัน ได้พักหายใจหายคอกันได้สักพักหนึ่ง และทำให้ทีมไบรตันเริ่มเข้าเกมของพวกเขาได้ ใช้ปีกทั้งสองข้างของพวกเขา ทั้งมิโตมะ และมินเทโจมตีแบ็กทั้งสองข้างของทีมปืนใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่จะขึ้นเกมทางด้านมิโตมะ เพราะเบนไว้แบ็กขวาของทีมอาร์เซนอลมักจะเติมเกมสูง และถึงแม้ว่ามิโตมะจะได้บอลตรงหลังแบ็กขวาได้บ่อยครั้ง แต่ปีกชาวญี่ปุ่นรายนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดนัก เพราะมีซาลิบ้าและปาเตคอยผลัดกันลงมาช่วยกันซ้อนตำแหน่งของเบนไว้แทน มิโตมะเลยได้แต่วุบวาบแต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ ส่วนปีกขวามินเทก็ยิ่งแล้วใหญ่ เพราะยูเลียนทิมเบอร์แบ็กซ้ายของทีมอาร์เซนอลไม่ค่อยเติมเกม เลยยืนปักหลักคุมมินเทอยู่หมัดไปไม่เป็นเลย แต่ถึงแม้ปีกทั้งสองข้างของทีมนกนางนวลจะทำเกมได้ไม่ถนัดนัก แต่มันก็พอทำให้มิดฟิลด์ตรงกลางของอาร์เซนอลต้องคอยมาพะวงเกมรับ ต้องถอยลงมาช่วยเกมรับกันบ่อยครั้ง จนทำให้เกมตรงกลางเป็นของทีมเยือนเกือบทั้งหมด เวลาผ่านไป สิบสี่ นาทีเศษๆเจมินเนอร์นักเตะมิดฟิลด์ของทีมไบรตันมีอาการบาดเจ็บ จนสุดท้ายต้องเปลี่ยนตัวออก ผมรู้สึกว่าพอมินเนอร์ถูกเปลี่ยนตัวออก เกมตรงกลางของทีมปืนใหญ่ดีขึ้น ทำให้รูปเกมกลับมาสูสีขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งในนาทีที่ สามสิบแปด ทีมเจ้าบ้านก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้ จากจังหวะที่นายประตูทีมเยือนเตะบอลยาวลอยโด่งตกลงมาหน้ากรอบเขตโทษของทีมเจ้าบ้าน นักเตะกองหลังของทีมอาร์เซนอลก็ช่วยกันสกัดและเตะบอลลอยโด่งข้ามกลับมาตกลงในฝั่งทีมเยือน ตรงนั้นมีลูอิสดังยืนอยู่ และมีซาก้ายืนอยู่ข้างหลัง บอลตกลงตรงที่ลูอิสยืนอยู่ตรงนั้นพอดี แต่ลูอิสกลับไม่กระโดดโหม่งสกัดบอล กลับปล่อยบอลตกลงบนพื้น ซาก้าจึงแย่งบอลไปได้ ก่อนส่งถวายพานให้กับฮาแว็กที่วิ่งพุ่งขึ้นมาจากด้านหลัง เข้าไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูของทีมเยือน แล้วก็จัดการกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ประตูนี้ต้องโทษลูอิสดังคนเดียว ที่ปล่อยบอลตกพื้นให้ซาก้าฉกบอลไปได้ หลังเสียประตูแล้ว ทีมไบรตันเริ่มบุกมากขึ้น กองหลังลอยสูงมากขึ้นด้วย ทีมปืนใหญ่จึงถอยมาใช้วิธีตั้งรับแล้วสวนกลับ ซึ่งก็ได้ผล ทีมปืนใหญ่เกือบได้ประตูที่สองหลายครั้งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมครึ่งแรกทีมอาร์เซนอลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังช่วงนาทีที่ สี่สิบเก้า มันมีจุดเปลี่ยน ทีมปืนใหญ่เหลือ สิบ คน ดีแคนไรท์โดนใบเหลืองสอง กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป จากจังหวะที่ผู้เล่นไบรตันได้จังหวะฟรีคิก ตรงริมเส้นสนามบริเวณกรอบเขตโทษของตนเอง ตรงนั้นมีผู้เล่นไบรตันหนึ่งคนและดีแคนไรท์ยืนอยู่ตรงบริเวณนั้นพอดี ผู้เล่นไบรตันพยายามที่จะเล่นเร็ว แต่ดีแคนไรท์กลับเขี่ยบอลออกนอกสนาม กรรมการเลยเป่าฟาวว่า เป็นการขัดขวางการเล่นของฝ่ายตรงข้าม เลยแจกใบเหลืองใบที่สองให้กับดีแคนไรท์กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป ทำให้เกมเปลี่ยนไป ทีมอาร์เซนอลจำเป็นต้องถอยแพ็คเกมรับในแดนตัวเอง ปล่อยให้ทีมไบรตันบุกพับสนามอยู่ข้างเดียว จนกระทั่งในนาทีที่ ห้าสิบแปด ทีมเยือนก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้ ลูอิสดังมาแก้ตัวได้ เขาจ่ายบอลยาวแทงทะลุช่องระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์ฝั่งขวาของทีมอาร์เซนอล เขาจ่ายบอลไปให้เวลเบกที่วิ่งเข้าช่องนั้นพอดี เวลเบกตวัดยิงตามน้ำแต่ไปติดเซฟของรายา แต่บอลกระดอนออกมาตรงจุดโทษ ชูอัลเปโรวิ่งขึ้นมาจากทางด้านหลังยิงซ้ำลูกนี้เข้าไป หลังจากเสียประตูตีเสมอแค่นาทีเดียว อาร์เตต้าเปลี่ยนตัวเอาริคาโด คาลาฟิโอลี่ลงมาแทนที่ทรอสซาลงมาเล่นหลังห้า คาลาฟิโอลี่เล่นเป็นแบ็กซ้าย ผมดูแล้วเขาเล่นได้ดี นิ่งมากไม่ลนลานไปตามเกม ตามประกบติดมินเท จนมินเทขยับตัวไม่ได้เลย นอกจากนี้เขายังเติมเกมขึ้นไปช่วยเกมบุกได้ด้วย มีอยู่จังหวะหนึ่งเขากำลังเติมเกมไปช่วยเกมรุก มีผู้เล่นของไบรตันสามคนเข้ามารุมแย่งบอลจากเขา เขาพลิกบอลหมุนตัวหลบทั้งสามคนจ่ายบอลขึ้นหน้าไปได้ เขาเล่นเหมือนกับว่า ตัวเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมานานหลายปีแล้ว ส่วนเกมในสนาม หลังจากที่ทีมไบรตันตีเสมอได้แล้ว ทั้งคู่ต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้ถนัดนักจนจบเกม เก้าสิบ นาที ทั้งคู่แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ภาพรวมของเกมนี้ เป็นที่แน่นอนแหละว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังของอาร์เตต้าและของทีมอาร์เซนอล ทำให้พวกเขาโยนความได้เปรียบไปให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงสองคะแนนแล้ว แต่ก็นั่นแหละ ฟุตบอลเพิ่งผ่านมาแค่สามนัดเท่านั้นเอง ก็ต้องมาคอยดูกันว่า ทีมเรือใบจะมีพลาดให้ทีมปืนใหญ่หรือไม่ แต่ที่สำคัญ ทีมของอาร์เตต้าต้องอย่าพลาดจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีก ส่วนทีมไบรตันในเกมนี้คงจะพอใจกับหนึ่งแต้มใหญ่ที่ได้มา ถึงแม้ว่าจะแอบเสียดายอยู่เล็กๆตอนที่ตีเสมอได้แล้วก็ตาม ผมดูพวกเขาเล่นทั้งสามเกม ก็ต้องบอกว่า ถ้าพวกเขายังรักษามาตรฐานแบบนี้ของพวกเขาไว้ได้ เชื่อแน่ว่าในปีนี้พวกเขามีลุ้นได้ไปบอลยุโรปถ้วยเล็กได้เลย ผมห่วงพวกเขาอยู่อย่างเดียว พวกเขาจะแรงหมดหรือไม่ เพราะทั้งสามเกม พวกเขาใช้แรงเพรสซิ่งกันเยอะมาก วิ่งไล่บี้คู่แข่งกันเยอะมาก ถ้าแรงหมดตอนท้ายฤดูกาล รับรองว่าหมดลุ้นไปยุโรปถ้วยเล็กแน่นอน คราวนี้เรามาลองสวมบทเป็นคุณครูตัดเกรดให้คะแนนนักเตะกันบ้าง เริ่มจากทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอล มาเริ่มกันที่เดวิดรายาผู้รักษาประตูกันก่อน ต้องขอบอกว่าในนัดนี้แผงแนวรับทั้งแผงของทีมปืนใหญ่เล่นได้ดี ทำให้รายาไม่ต้องออกแรงเซฟบ่อย ลูกที่เสียไปก็เป็นลูกสุดวิสัย นัดนี้ผมให้หก แผงกองหลังของทีมอาร์เซนอลทั้งหมด ผมนับรวมไปถึงคาลาฟิโอลี่ที่ลงมาเป็นตัวสำรองด้วย นัดนี้แผงหลังทั้งหมดทำผลงานได้ดี ถึงแม้จะมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้างก็ตาม นัดนี้ผมให้แผงหลังทั้งหมด เจ็ด ขึ้นมาตรงสามมิดฟิลด์กันบ้าง กัปตันทีมโอเดกาช่วงต้นเกมมีบทบาทเด่นมาก รวมพลังกับซาก้าไล่จี้แบ็กซ้ายของทีมไบรตันได้ดี แต่ช่วงอื่นๆของเกมโผล่ออกจอบ้าง หายออกจากเกมบ้าง นัดนี้ผมให้ หกจุดห้า โทมัสปาเตเกมนี้เขาเล่นได้ดีเลย ช่วยตัดชูเอาเปโดรออกจากเกมได้บ่อยครั้ง แถมยังลงมาช่วยเบนไว้ได้อีก นัดนี้ผมให้ เจ็ด ดีแคนไรนัดนี้ผลงานโดยรวมดูจะทรงๆไม่ดีไม่แย่ แต่จังหวะโดนใบแดงเข้าตา ผมให้สี่ มาถึงสามตัวรุกกัน มาเริ่มกันที่ซาก้ากันก่อน ในช่วงต้นเกมเขาทำงานดีมาก วูบวาบทำเกมรุกทางฝั่งขวาได้ดีเลย แต่หลังจากต้นเกมไปแล้วเขาหายออกจากเกมพลุกพลุกโผล่โผล่ตลอดทั้งเกม แต่เขาจะได้คะแนนจากผมเพิ่ม จากจังหวะที่เขาโผล่มาแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้ นัดนี้ผมให้ เจ็ด ไคฮาแว็กก็พอๆกับซาก้า วูบวาบตอนต้นเกมแล้วก็หายไปเลย โผล่มาอีกทีก็ทำประตูได้ นัดนี้ผมให้เจ็ด ทรอสซ่าในเกมนี้เขาอาภัพมาก เกมครึ่งแรกทีมปืนใหญ่เน้นขึ้นบอลทางขวา ทำให้เขาไม่ค่อยได้บอล ส่วนเกมในครึ่งหลัง อาร์เตต้าเริ่มให้ทีมขึ้นบอลทางด้านซ้ายบ้าง แล้วทรอสซ่าก็เริ่มได้บอลบ้าง แต่เขาได้บอลแค่สี่นาที จากนั้นทีมปืนใหญ่เหลือสิบคน ทำให้พวกเขาต้องแพ็คเกมรับ ทำให้เขาไม่มีบทบาทเหมือนเดิม นัดนี้ผมให้ห้า ข้ามมาดูฝั่งไบรตันกันบ้าง แต่ผมจะไม่ได้ให้คะแนนทุกคนนะครับ เพราะผมไม่ได้ดูอย่างละเอียดทุกคน เริ่มกันที่แวร์บรุกเกนผู้รักษาประตูกันก่อน วันนี้เขาเด่นมากมีสมาธิกับเกมอยู่ตลอดเวลา เซฟลูกสำคัญได้หลายๆลูกด้วย นัดนี้ผมให้ แปด ลูอิสดังนัดนี้มีทั้งความดีและทั้งความชั่ว ความชั่วคือเขาเป็นเหตุทำให้ทีมเสียประตู ส่วนความดีมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกเลย เขามีส่วนให้ทีมตีเสมอได้ และอย่างที่สอง วันนี้เขาทำหน้าที่กองหลังได้ดี สกัดบอลสำคัญสำคัญได้หลายจังหวะ นัดนี้ผมให้ แปด เฮคเคอร์กองหลังคู่หูของลูอิส นัดนี้เขาทำหน้าที่กองหลังได้ดีมาก เหนียวแน่น แถมยังสามารถขึ้นมาช่วยแผงมิดฟิลด์จ่ายบอลได้ด้วย นัดนี้ผมให้ แปดจุดสาม คาร์ลอส บาเลบ้านัดนี้เขาเล่นดีมากวิ่งพล่านไปทั่วสนาม ช่วยทั้งเกมรับและเกมรุก และมีอยู่หลายครั้ง ที่เขาจ่ายบอลให้เพื่อนเกือบทำประตูได้ นัดนี้ผมให้เขาเป็น เอ็ม วี พี ในเกมนี้ด้วย นัดนี้ผมให้ เก้า มินเทนัดนี้เขาเล่นไม่ออกเลย เขาโดนทั้งจูเลียนทิมเบอร์และคาลาฟิโอลี่ประกบอยู่หมัดดิ้นไม่ออกเลย นัดนี้ผมให้ สี่ มิโตมะ นัดนี้เขาเล่นได้พอใช้ได้ มีความวูบวาบทางฝั่งซ้ายบ้าง นัดนี้ผมให้ ห้าจุดแปด ชูเอาเปโดนเกมนี้เขาเล่นได้ไม่ค่อยดี เขาโดนปาเตประกบจนดิ้นไม่ออกตั้งหลายครั้ง แต่นัดนี้เขาทำประตูได้ ผมให้ เจ็ด สุดท้ายแดนนี่เวลเบก วันนี้เขาเล่นไม่ออกเลย จังหวะเดียวในเกมที่เขาทำได้ดี นั่นก็คือจังหวะที่ยิงติดเซฟระยะจนเป็นที่มาของประตูตีเสมอ ตอนแรกผมให้คะแนนแค่สี่ แต่พอมีจังหวะนั้นผมเพิ่มให้อีกหนึ่ง นัดนี้ผมให้ ห้า แล้วเพื่อนๆล่ะ ให้กี่คะแนนกันบ้าง ลองคอมเมนต์ให้คะแนนกันเข้ามาได้นะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ